อ่ะ เดี๋ยวเราจะติดกันศาสตร์กันนะครับคันนี้เป็น Fortuner นะครับ Toyota Fortuner ปี สิบห้า นะครับโฉมนี้เขาเรียกโฉมคุกกี้นะตัว รถเนี่ยเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมแกะอันเก่าออกแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่แทนนะครับแต่ว่าอันเก่าเนี่ยตอนผมแกะผม จัดการลอกกาวเรียบร้อยแล้ว ต้องเอาให้สะอาดนะครับไม่สะอาด มันจะแปะไม่อยู่แกะออกมาแล้วก่อนติดทาบดูก่อนว่าใช่ไหมนะ ทาบดูก่อนที่จะลอกกาวนะครับเนี่ยแกะออกมาแล้วนะครับก่อนก่อนติดนะทาบดูก่อนว่าใช่ไม่ใช่นะอันนี้ข้างหลัง โอเค นี่ นะ เอาข้างหน้ามาทาบด้วย โอเค นะหลังชนหลังนะครับ หลังชนหลังก็คือขอบชนขอบเลย วิธีการแกะวิธีการติดนะครับให้เรา อันหลังเนี่ย เนี่ยอันหลังเนี่ย แกะออกไปเลย อันหลังนี่แกะออกไปเลยแล้วก็อันบนเนี่ยแกะนิดเดียว แกะให้พอลอกได้นะครับ นี่แกะอย่างนี้เห็นไหมแกะให้พอลอกได้อย่างนี้นะ ข้างหน้าเหมือนกันแกะหน้าแกะหลังเลยนะครับ นะให้พอลอกได้อย่างนี้เสร็จแล้วเราติดเข้าไปทั้งแบบนี้เลยนะ ฮึบ จับกดเข้าไปก่อนนะ แล้วก็คาไว้อย่างนี้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรครับปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนเอาข้างหลังมาทาบดูครับ โอเคไหมสูงต่ำได้ไหมนะครับดูก่อนนะ โอเคปุ๊บลอกกาวครับ อย่างที่บอกเหมือนเดิม อันบนลอกเลย อันยาวเนี่ยลอกหน่อยเดียวลอกให้ดึงได้ นี่นะครับแล้วก็ข้างล่าง ลอกให้ดึงได้ เสร็จแล้วเอาไปกดไว้ครับเหมือนเดิม นี่ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามันถ้าเราติดไม่ตรงเนี่ยเรายังพอเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับเห็นไหมมันยังแกะได้เพราะกาวชิ้นยาวยังไม่ยังไม่หลุดโอเค พอได้อย่างนี้แล้ว ไล่ครับกดแล้วก็ลอกกาวตาม เห็นไหม แต่ระวังนะครับถ้าเรากดแน่นมากเดี๋ยวกาวจะแกะไม่ออก นี่พอพอพอมันลอกได้ปุ๊บมันอยู่ทรงแล้วเอาออกแม่งเลย กาวออกไปเลยเอากาวออกเสร็จแล้วก็ค่อยๆดันนะครับค่อยๆดัน กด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 ลงไป นะ ข้างหน้าก็เหมือนกันครับ ลอกแม่งออกได้ เพราะเราไม่ได้แกะแล้ว เมื่อก่อนอ่ะผมจะลอกไปกดไปลอกไปกดไปแต่บางทีมันจะติดนะครับแล้วสาแล้วไอ้ตัวไอ้ที่ติดกาวข้างหลังมันจะหลุดอยู่ข้างในต้องแงะอีกนะครับเสียเวลาเรา โอเคเนาะ อย่างนี้ได้เสร็จแล้วเอาผ้ากดอีกทีหนึ่งผมเอาผ้ากัน นี่นะครับเอาผ้าลูดมันทับอีกทีหนึ่ง กดไปมันจะได้แน่น ฮึบ กันศาสตร์อันนี้มันไม่ได้ทาบกับกันศาสตร์อันเดิมนะครับไอ้รอยเนี่ยใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆจางนะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับอีกข้างทำเหมือนกันแนะนำพอติดแล้วนะครับอย่าเพิ่งล้างรถนะเอารถไปจอดตากแดดไว้เลยยิ่งร้อนมันจะยิ่งเหนียวตากแดดสักสองสามวันนะครับมันก็จะหลุดยาก ที่หัวใจสำคัญของการติดนะครับ ทำความสะอาดเขาให้ดีพอทำความสะอาดดีปุ๊บมันจะติดอยู่แน่นโอเคเรียบร้อย สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Fortuner นะครับหน้ายักษ์รถผมเอง พอดีว่ากันศาสตร์ แกะออกไปนานแล้วตอนแรกมันเป็นสีขาวนะทีนี้ผมก็ทะเลาะกับคุณภรรเมียอยู่พักหนึ่งนะครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ดีคือผมอยากจะได้เป็นกันศาสตร์สีขาวเหมือนเดิมทีนี้ตอนนี้ไอชุดเดิมที่เคยเคยเคยติดอยู่มันไม่มีขายแล้วนะครับมันจะเป็นขาวเรียบทีนี้เอามาเทียบสีแล้วมัน ไม่สวยอ่ะมันไม่เข้ากับสีรถเพราะรถเราอ่ะอายุเยอะแล้วพอรถอายุเยอะปุ๊บมันก็ชืดสีรถมันก็ชืดนะกันศาสตร์มามันจะขาวกว่าทีนี้มันจะไม่สวยแล้วมันจะต่างกันก็เลยแก้ปัญหานะครับโดยการสั่งสีดำมาเอาสีดำมาติดเป็นอันนี้ครับนี่นะกันศาสตร์สีดำเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู ตอนยังไม่มีกันศาสตร์นะครับเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่กันศาสตร์ นะครับเดี๋ยวดูนะว่าหน้าตาเป็นไงสั่งกันศาสตร์มาแล้วนะครับอย่าเพิ่งลอกกาวนะอะไรอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งลอกกาว ทาบดูก่อนว่ามันใช่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรุ่นตัวใหญ่นะครับ เอ่อหน้าตาเขาเขาครอบเขาจะปิดบนเลยเห็นไหม ผมว่าโอเค สวยดีใหญ่ๆดีโอเคเดี๋ยวเราจะติดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งนะถ้าเราจะติดให้เขาอยู่แน่นๆนะครับเราจะต้องทำความสะอาดตรงนี้ให้ดี ทำความสะอาดตรงนี้ให้แบบว่าให้สะอาดก่อนให้สะอาดแล้วก็ให้หนืดๆเอามือลูบดูถ้ารถล้างบ่อยๆอ่ะมันจะลื่น มันลื่นเพราะมันมีน้ำยาเกาะอยู่พอมีน้ำยาเกาะแล้วอ่ะกาว สาม เอ็ม อ่ะมันจะติดไม่อยู่นะครับเราจะต้องทำให้มันหนืด อย่างที่ร้านผมอ่ะผมจะมีน้ำยาลอกคราบกาวอยู่มันสามารถขัดแล้วให้มันหนืดได้มันก็จะเกาะแน่นแต่ว่าถ้าที่บ้านใครไม่มีนะครับผมแนะนำใช้พวกน้ำยาล้างจานนะครับ เอ่อ หยดใส่ฟองน้ำอ่ะฟองน้ำนะไม่ใช่สกอตไบรท์นะสกอตไบรท์ขัดลงไปชิปเลยนะ หยดใส่ฟองน้ำนะครับแล้วฟองน้ำเช็ด มันจะหนืดเหมือนกันแล้วเราค่อยแปะมาเรามาดูวิธีการทำกันครับ รถผมจอดตากฝนอยู่ สองสาม วันแล้วทำความสะอาดเขาก่อนนะครับเอาพวกขี้ฝุ่นคราบขี้ฝุ่นออกก่อน เสร็จแล้วเอาผ้าแห้งเช็ดครับ เช็ดเช็ดด้วยน้ำแล้วก็ผ้าแห้งเช็ดก่อน อย่างที่บอกนะครับ ผมมีน้ำยาลอกกาวอยู่นะครับเราจะเอาใช้น้ำยาลอกคราบกาวเช็ดทำความสะอาดเขาให้เขาหนืดก่อนตอนนี้จับดูรู้เลยมันลื่น นะและอันนี้มันติดถึงขอบบนนี่นะครับตรงประตูเนี่ย กันศาสตร์อะรุ่นของผมอะมันติดถึงขอบบนนี้ นะครับบางรุ่นเขาจะติดแค่ขอบล่างบางรุ่นมันจะอยู่แค่ตรงนี้แต่ของผมอะมันเต็มขอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดทั้งขอบตรงนี้เลยนะใช้น้ำยาลอกกาวหรือถ้าไม่มีอย่างที่ผมบอกนะครับใช้สไลด์ นะไอ้น้ำยาล้างจานอะสไลด์มันจะหนืดๆกว่าจะทำให้ตรงนี้หนืด ผมเช็ดทั้งหน้าทั้งหลังเลย มันจะได้ทีเดียวเนี่ยเอามือลูบดูได้เลยหนืดนึบเลย ผมเอากันสาดมาใส่มาใส่ครับ อันนี้กันสาดชิ้นหน้าอย่างที่ผมบอกทาบก่อน นะพอทาบปุ๊บพอมันได้ระยะพอมันมันใช่อ่ะพอเรารู้ว่ามันใช่เราทำอย่างนี้กาวด้านหลังนะครับลอกออกลอกออกเลย ชิ้นหลังลอกออกเลย ส่วนชิ้นหน้าเนี่ยด้านบนกับด้านล่างนะครับนี่ด้านล่างข้างหน้าก็มีด้านล่างก็เอาออกเลย ชิ้นยาวเนี่ยอย่าลอกหมดลอกนิดเดียวพอ ลอกปลายมันก่อน นะครับลอกปลายมันให้มัน ดึงออกได้เห็นไหม ข้างนี้ก็ลอกออกครับนะ เห็นไหมให้มันดึงออกได้เห็นไหม เสร็จแล้ว เราทาบกันสาดเข้าไปก่อนทำแบบนี้เวลาเราติดพลาดอ่ะมันจะแกะง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราลอกชิ้นใหญ่แล้วเราติดระยะเข้าไปแล้วมันไม่ตรงอ่ะมันจะเอาออกยากโอเค อ่ะ ชิ้นหน้าได้แล้วเอาชิ้นหลังครับไอ้ชิ้นหน้าผมยังไม่ลอกนะเดี๋ยวผมจะเอาชิ้นหลังประกบก่อนแล้วเราจะดูระยะเขาก่อนชิ้นหลังทาบเหมือนกัน ดูซิว่าได้ไหมโอเคสวยงาม ลอกเหมือนเดิมครับลอกชิ้นยาวด้านหน้าออกแต่ว่าชิ้นเอ้ยลอกชิ้นสั้นด้านหน้าออกชิ้นยาวอย่าเพิ่งเอาออกหมด อ่ะทาบครับ โอเค ได้สวยละ ค่อยๆลอก ลอกไปกดไปครับแต่อย่ากดอย่ากดชิดกาวนะเพราะกดชิดกาวเดี๋ยวมันจะลอกไม่ออก โอเค ข้างหลังได้ละ ข้างหน้าครับ ค่อยๆลอกกาวออกเหมือนอย่างที่ผมบอกกดแล้วก็ลอกที่ผมลอกทั้งหน้าทั้งหลังเพราะว่าอะไรเผื่อ เกิดอุบัติเหตุตรงนี้แกะไม่ได้นะครับเราจะได้ไปแกะข้างหน้าได้ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลอกกาวยาก แต่ทางให้ดีอ่ะอย่ากดอย่ากดอย่ากดใกล้กดไกลๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆลอกออกเห็นไหมครับ โอเคเสร็จแล้วเอาผ้า กดทับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ฮึบ อ่ะ นี่นะ กดให้เขาอยู่ อันนี้ข้อแนะนำนะครับ พอติดแล้วแดดจัดๆเอารถไปตากแดดเพราะกาว สาม เอ็ม เวลาโดนความร้อนมันจะยิ่งเหนียวแล้วก็อย่าเพิ่งล้างรถจริงๆแล้วถามว่าล้างเลยได้ไหมก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าอย่าเพิ่งล้างให้กาวอ่ะมันแนบสนิทเข้าไปอยู่ให้เป็นเนื้อเดียวกันสัก สามสี่ วันก่อนแล้วค่อยล้างคือพูดง่ายเราจอดตากแดดสัก สามสี่ วันก่อนถามว่า มันช่วยอะไรกันสาดอย่างแรกเลยนะครับคือ เวลาเราจอดรถเราสามารถแง้มกระจกได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะว่าตอนตอนที่ผมไม่ได้ติดเนี่ยผมจอดรถว่าผมจะแง้มกระจกผมก็ไม่กล้าแง้มผมก็กลัวขโมยนะแล้วก็กลัวอะไรมันจะบินเข้าไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าแง้มไว้แล้วอ่ะฝนมันตกน้ำมันจะเข้านะครับคือน้ำอ่ะมันจะเข้าไปข้างใน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนผมอ่ะเป็นคนสูบบุหรี่ ตอนฝนตกเวลามีการสาดสูบบุหรี่น้ำมันไม่เข้ารถ ข้อดีของมันมีประมาณนี้อ่ะอีกข้างหนึ่งเราก็ทำแบบนี้นะครับ ส่วนท่านใดอยากได้กันสาด ผมมีตะกร้าเดี๋ยวผมจะติดตะกร้าไว้ให้ด้านล่างนะครับเผื่ออยากจะได้กันสาดนะกดสั่งจากด้านล่างได้ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับทำความสะอาดก่อนเอาผ้าแห้งเนี่ยเช็ดก่อนไอ้ผ้าเปียกชุบน้ำเนี่ยเช็ดก่อนเช็ดเอาขี้ฝุ่นออกก่อน พอขี้ฝุ่นออกเสร็จแล้วเราก็เอา ผ้าแห้งเช็ดผ้าแห้งเช็ดถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำยาล้างจานอ่ะ พอเราใช้น้ำยาล้างจานเช็ดอ่ะ เราเอาผ้าแห้งเช็ดนะครับอย่าให้มันเปียก ถ้ามันเปียกแล้วอ่ะมันจะ ติดไม่ค่อยอยู่ นะมา ปึ๊บ น้ำยาลอกกาวลงครับผมผมผมใช้น้ำยาลอกกาว น้ำยาลอกกาวนะครับไม่มีใช้น้ำยาล้างจานหาง่ายที่สุดผมว่าน่าจะมีทุกบ้านบ้านใครมีน้ำมันสนใช้น้ำมันสนได้นะครับ ห้ามใช้ทินเนอร์โดยเด็ดขาดนะครับไม่ใช่แบบเฮ้ยมีทินเนอร์ลอกทินเนอร์เนี่ยเรียบร้อยนะครับถ้าสีมันไม่ใช่เดิมนะยังไงก็ยังไงก็เข้าเนื้อนะครับ สีลอกแน่ๆอ่ะ เหมือนเดิมครับเสร็จแล้วผมจะติดอันหน้าก่อนลอกอันยาวครับ ฮึบเอ้ยลอกอันสั้นโอ้ติดปากลอกอันยาวนะอันยาวลอกนิดเดียว สำหรับใครที่เห็นผมดึงแล้วผมไม่เก็บอ่ะเดี๋ยวผมกวาดนะครับหน้าบ้านผมเอง ขี้เกียจมานั่งลอกแล้วเก็บลอกแล้วเก็บนะเดี๋ยวผมกวาดหน้าบ้านผม ฮึบ ข้างหลังอีกอันหนึ่ง ทาบเข้าไปครับ เนี่ยผมกดผมกดชิดไปเอาไม่ออกเนี่ยกาวดึงไม่ออกต้องมาลอกข้างล่างแทนเนี่ย นะเราก็เราก็มีสำรองนะโอเค ระวังครับระวังอย่างเดียวเลยไอ้เรื่องกดตามเนี่ยกดไกลๆครับอย่าไปกดมันใกล้เดี๋ยวมันลอกไม่ออกเดี๋ยวจะงานเข้า อ่ะเรียบร้อยครับอย่างที่บอกเอาผ้ากดตามอีกทีหนึ่ง อืบ เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว เข็นรถไปเก็บครับเพราะหน้าบ้านเดี๋ยวต้องรับลูกค้าขอบคุณนะครับขอบคุณที่แวะมารับชมกันครับ กันศาสตร์ในตะกร้ามีนะสนใจ สั่งได้กดสั่งในตะกร้าด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ Toyota Yaris เอ ที ปียี่สิบสองนะครับผมจะติดกล้องบันทึกนะกล้องบันทึกหน้าหลังปัญหาคือที่จุดบุหรี่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ เราก็เลยหาฟิวส์นะครับปกติแล้วเขาจะอยู่ตรงนู้นนะปกติแล้วโตต้าชอบทำไว้ใต้เก๊ฝั่งคนนั่งแต่ว่าไม่ใช่ครับคันนี้อยู่ตรงนี้นี่อยู่ข้างล่างนี่ คืออยู่ใต้ฝาอันเนี้ยใต้ฝาชิ้นเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกันนะครับดูซิว่าใช้อะไร power outlet สิบห้าแอมป์ นี่ตัวนี้นะเดี๋ยวเราถอดตัวนี้ออกแล้วเราก็เสียบเอาชุดฟิวส์แท็บใส่เข้าไปแทนนะครับเนี่ยชุดนี้ นะ คราวนี้ก็เป็นเรียบร้อยสนใจหาอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะแตะตะกร้าไปให้นะผมมีขายนะครับ นี่นะออกมานะแล้วก็เอามาใส่อันนี้ นี่ถอดถอดฟิวส์จากข้างในนะครับแล้วมาใส่อันนี้นะ ใส่ฟิวส์แท็บนะครับฟิวส์แท็บผมจะมีฟิวส์ไปให้ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็เสียบคืนเข้าไปครับ ผมจะบอกว่าเวลาผมดูในกล้องอ่ะไม่ถนัด มันสลับข้าง ชึบ เสร็จแล้วไอ้ห่วงอันเนี้ย เป็นห่วงเบอร์สิบไขน็อตตัวเนี้ยตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวไหนก็ได้ที่ไขง่ายนะครับถ้าจะให้ดีไขตัวที่เป็นเหล็กจะดีกว่านะ ไขออกเลยครับ ไขออกแล้วก็เอาห่วงเราใส่เข้าไป โอเค ใช้เสร็จแล้วนะครับ ลองก่อนก่อนที่เราจะ เดินสายนะครับ ลองยังไงก็นี่อย่างนี้เลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับนะ แล้วเราก็ไขกุญแจ แล้วเราดูว่าตูดมันมีไฟไหม โอเค มีไฟนะครับ หลังจากเช็คแล้วนะครับ อย่าปล่อยไว้อย่างนี้นะ เอา เทปพันสายพันไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาหลุดนะเผื่ออุบัติเหตุ คันนี้เดี๋ยวผมจะเดินกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ นี่นะ กล้องหน้าใส่นี้กล้องหลังติดไว้ในรถนะครับ เพราะว่าคันนี้เขามี กล้องถอยอยู่แล้ว เพิ่มเติมนิดนึงคันนี้มีแอร์แบ็กข้างๆด้วย ระวังนะครับ เวลาเดินสายอย่าให้มันไปพันกับแอร์แบ็กนะก็คือพยายาม เหน็บไว้ข้างๆนะครับ อย่าให้มันมัดเข้าไป เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ฝานี้มันจะปิดไม่ได้นะ เพราะว่าตัว field tap มันจะปูดขึ้น ฝานี้เดี๋ยวผมใส่ไว้ในเก๊ให้นะครับพี่อ่ะแล้วใส่คืนไว้ในเก๊หรือว่าใส่ผมใส่ไว้ในซองคู่มือแล้วกัน กล้อง ติดแล้วนะครับ ที่เราต่อ field tap นะ นี่กล้องติดแล้วนะ ถ้าใครใช้กล้องตัวนี้นะครับ ติดครั้งแรกนะ มันจะยังไม่บันทึกเห็นไหมมันต้อง format ก่อน ผมลองกดดูก่อนนะ เดี๋ยวมันมันพูดอะไรไม่รู้ อ่า บันทึกแล้ว ต้องกดกดมาหน่อย กดซ้ายมาหน่อยนะครับ เพื่อให้มันบันทึก เพื่อให้มัน format การ์ด กดครั้งแรกมันน่าจะ format เองนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีปุ่มเดียว ทุกอย่างทำงานบนแอปพลิเคชันหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ผมน่าจะมีคลิปสอนอยู่แต่ว่าขอสอนใช้แอปแต่ไม่ได้เป็นกล้องตัวนี้นะ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำสำหรับกล้องตัวนี้ให้ มันใช้แอปเดียวกันครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ อันนี้กล้องหลังนะ นี่อันนี้กล้องหน้า ผมมีคลิปสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันอยู่แล้วนะครับ อ๋อ นี่ อันนี้กล้องหลัง นี่ อันนี้กล้องหน้า นี่ โอเค กล้องตัวนี้ กล้องหลัง อันนี้ผมติดที่กระจกนะ พี่บอกไม่ต้องเจาะนะครับยูผมพยายามติดแบบแน่นๆแล้ว ประมาณนี้ครับสำหรับกล้องตัวนี้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นไหมน่า firmware mismatch about shutdown about to shutdown เห็นไหม มันขึ้นมา mismatch แล้ว ตกลงว่าสรุปนะ มันเป็น มันเป็นที่ตัวกล้องนะครับ กล้อง เจ็ดสิบ ไมล์ที่เป็นกล่องเล็ก อัปเดตไม่ได้นะครับ อัปเดตแล้วจะเกิดอาการอย่างนี้ แล้วถ้าอัปเดตอัปเดตแล้วเกิดอาการอย่างนี้ทำยังไง สั่งเมมผมไปแก้ไขอาการนี้ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเมมผมเสียบแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้กล้องมัน mismatch อยู่ใช่ไหมเราทำอย่างนี้นะครับ เอาเมมเก่าเขาออก เมมเมมเดิมอะเมมเดิมที่คุณใส่อยู่ในในกล้อง กล้องไม่ใช่ว่าเมมมันเสีย เมมมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ คือตัวกล้องมัน mismatch เพราะเราไปกดอัปเดตนะครับ เรากดเอาเมมออกนะครับ หาอะไรแหลมๆ หรือหาอะไรแข็งๆ จิ้ม ชึบ เห็นไหมออกมาแล้ว เอาเมมอันเนี้ยเมมอันเดิมเนี่ย เมมอันที่ของคุณที่คุณใช้อยู่เนี่ย เอาออกนะ แล้วก็เอาเมมที่สั่งผมไปนะครับ ใส่เข้าไป นะ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้ว คุณก็สตาร์ทรถอ่ะผมจะสตาร์ทรถนะจริงๆแล้วผมมาเสียบปลั๊กแต่ผมจะจำลองให้ดูว่าสมมุติว่าผมสตาร์ทรถนะอ่ะผมจะสตาร์ทรถ พอสตาร์ทรถปุ๊บ กล้องเขาจะอยู่นิ่งๆเงียบๆแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวสีไฟสีฟ้าจะกระพริบ อ่ะตอนนี้ไฟสีฟ้ากระพริบแล้วเห็นไหม เห็นไหมไฟสีฟ้ากระพริบแล้ว นี่นะ ไฟสีฟ้ากระพริบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เอามือป้องๆไว้หน่อยจะได้เห็นชัดๆเห็นไหมครับ เนี่ยกลับมาเป็นสีแดงเดี๋ยวกล้องก็จะติด นะ ไม่ต้องซีเรียสเราแก้ไขได้ติดแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าการ downgrade พอติดขึ้นมาปุ๊บอยู่หน้านี้นะอยู่หน้านี้ ดับเครื่อง ดับเครื่องเลย อ่ะผมดับรถนะผมสมมุตินะอ่ะผมดับเครื่องรถนะ ปุ๊บผมดับเครื่องแล้วผมรอแป๊บหนึ่งกล้องดับ เห็นไหมกล้องดับแล้ว ถอด เมมของผมออก นะครับ เอาเมมของผมออกมาวางไว้ข้างนอกนี่นะ เมมผมวางไว้ข้างนอกนะ เอาเมมเดิมใส่เข้าไป อ่ะ แล้วสตาร์ทรถ อ่ะ สตาร์ทรถแล้วติดแล้วขอตั้งภาษาก่อน ชึบ ตอนนี้ในกล้องคือเมม ของ เดิม ส่วนเมมของผมเอาออกมาแล้ว เห็นไหมถ้าเป็นอีกเอาเมมผมใส่อีกนะโอเคนะถ้าเผลอไปกดอัปเดตนะเอาเมมผมใส่จะได้ไม่งง ตั้งนาฬิกาผมไม่ตั้งผมขี้เกียจตั้ง อ่ะ
ตรวจพบเวลาไม่ถูกต้อง
โอเค
กรุณาปรับเทียบเวลาใหม่ด้วยตัวเอง
ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันแจ้งว่าเวลาไม่ถูกต้องงี้ช่างมันก่อนอ่ะโอเคนะ ผมจะต่อกับโทรศัพท์นะผมจะเปิด Wi-Fi ก่อน เปิด Hotspot เห็นไหมตอนนี้ Hotspot ติดแล้วแต่จำไว้จำจำได้ไหมว่า รหัสอะที่ใส่อะ ไอ ไอที่เราใส่เมื่อกี้ครั้งแรกเราต่อไปแล้วเห็นไหมตอนนี้เราเปิดใหม่มันจะต่อ Wi-Fi ไม่ได้ดูนะ อ่ะผมเปิด Wi-Fi นะเจ็ดสิบไมล์นี่ เอฟ สามแปด เอฟ เอฟ สามแปด นี่ต่อเข้าไปละเดี๋ยวดูนะ มันจะขึ้นว่ารหัสไม่ถูกต้องเพราะว่าพอเรา downgrade ลงมาแล้วหรือเราอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วอะเหมือนกล้องมันทำกล้องมันรีค่าใหม่ Wi-Fi มันจะไม่ Wi-Fi มันจะใช้ไม่ได้เห็นไหม incorrect password เห็นไหมกดโอเคเข้าไปครับ แล้วเราใส่ password ใหม่ที่มันขึ้นมาบนจอ นะอีกรอบหนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด โอเค บาย นะติดแล้ว กลับไปที่แอปครับ เอฟ สาม นี่ connect โอเคนะ กด confirm เหมือนเดิม
กรุณาคลิกปุ่มยืนยันเพื่อสิ้นสุดการขออนุมัติ
อ่ะ
กรุณาคลิกปุ่มยืนยันเพื่อสิ้นสุด
ดูนาฬิกานาฬิกาไม่ตรง เห็นไหมเห็นไหม ยี่สิบเอ็ดหนึ่งหนึ่งเห็นไหมนาฬิกาไม่ตรง นะครับ เราทำแบบนี้นะ เรากด สาม จุดนะครับ ด้านบนขวาในจอนะครับ แล้วก็เราเลื่อนมาหาคำว่า System Time นะครับ บรรทัดที่ สี่ กดเข้าไปครับ เมื่อนั้นถามว่า System Time Sync Time for your phone แล้วกดโอเค ปุ๊บ นาฬิกาก็จะตรง พอเรา sync ปุ๊บนาฬิกาจะตรงเห็นไหมตรงไหมน่าจะตรงแล้วผมมองไม่ค่อยเห็นนะ โอเคไหม เท่านี้เป็นเรียบร้อยแล้วก็อย่าไปกดอัปเดตมันอีกล่ะ เดี๋ยวพอเราใช้ใช้อยู่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอัปเดตแบบ push อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ระวังให้กดยกเลิก แต่ถ้าคุณซื้อไอเมมผมอันนี้ไปแล้วเนี่ย คุณกดยกเลิกแล้วอ่ะพอคุณพอพอสมมุติว่าคุณพลาดไปกดปุ๊บคุณก็ทำ แบบเมื่อกี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งคุณก็เอานี่มาใส่แทนอะไรอย่างเงี้ยนะได้ใช้งานได้เรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าซื้อผมไปสี่ร้อยแล้วเป็นอีกต้องมาซื้ออีกเป็นอีกไม่ต้องไม่ต้องครับ อันเดียวเนี่ยแหละใช้ครอบจักรวาลเลย โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับกับกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ไขข้อสงสัยแล้วนะครับว่าตัวไหนมันอัปเดตได้ตัวไหนอัพไม่ได้ ตัวที่ขึ้นเฟิร์มแวร์ mismatch ของแท้หรือของปลอมนะ โอเคนะ เป็นอันเข้าใจกันนะครับ